สวัสดีครับ นี่คือรายการเราปรับโลกเปลี่ยน We Shift World Change กับผมมนชัยวงศ์กิติไกรวันครับ คุณผู้ชมครับ ด้วยภาพลักษณ์องค์กรที่มีความชัดเจน และแนวทางการปฏิบัติที่สอดคล้องกับเป้าหมายของสมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทย หรือ จี ซี เอ็น ที อีกทั้งยังเป็นองค์กรด้านพลังงานของไทยที่ดำเนินธุรกิจเคียงคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อมและสังคม และยังมีรูปแบบการดำเนินธุรกิจที่สอดคล้องกับโมเดลการขับเคลื่อนเศรษฐกิจตามหลัก บี ซี จี Economy Model B Bio Economy C Circular Economy และ G Green Economy ทำให้บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของ จี ซี เอ็น ที มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างมาตรฐานการทำธุรกิจอย่างมีธรรมาภิบาล โดยเฉพาะในเรื่องของสิทธิมนุษยชนและแรงงาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในที่สุด เพราะมนุษย์ทุกคนล้วนมีความเท่าเทียมกัน ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นใคร บางจากจึงได้สร้างโอกาสและความเท่าเทียมให้เกิดขึ้นกับคนในสังคม โดยการสนับสนุนการจ้างงานคนพิการ เปิดโอกาสรับผู้พิการให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในพนักงานของบริษัท ในหลายตำแหน่งที่สอดคล้องกับความสามารถ ประจำการอยู่ที่สำนักงานใหญ่ โรงกลั่นน้ำมัน และสถานีบริการน้ำมันบางจาก ซึ่งเป็นการให้โอกาสอย่างเท่าเทียมกัน ส่งเสริมอาชีพ และเคารพในทักษะความสามารถ ช่วยให้ผู้พิการมีรายได้เลี้ยงชีพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมกันนี้ยังรวมถึงการมองเห็นคุณค่าในตัวของผู้สูงอายุ โดยบางจากได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุในสังคมไทย ว่ามีจำนวนไม่น้อยที่ยังมีศักยภาพในการทำงานที่ดี ผ่านโครงการรับผู้สูงอายุเพื่อสร้างอาชีพให้ผู้สูงอายุให้มีรายได้ และเห็นคุณค่าในตัวเอง ซึ่งนำไปสู่ความภาคภูมิใจในตัวเองได้ในที่สุด สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่สร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นกับพวกเขาเหล่านั้น ผ่านโอกาสแห่งความสร้างสรรค์ที่ไม่มีวันจบ โอกาสเล็กๆ ที่จะเป็นพลังการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นในใจของพวกเขาไปตลอดกาล โอกาสที่เราจะสร้างโลกใบนี้ให้ดีขึ้น ยั่งยืนขึ้น ยังมีความเป็นไปได้เสมอนะครับ หากแต่ขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมใจ ยอมรับ ให้โอกาส และเห็นความเท่าเทียมในตัวตนของคนทุกๆคน ธุรกิจของคุณก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโอกาสดีๆได้กับ จี ซี เอ็น ที นะครับ ติดตามสาระดีๆได้จากรายการเราปรับโลกเปลี่ยน We Shift World Change เพราะเราปรับโลกจึงเปลี่ยน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ